สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลอยู่ที่วังกระโจมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วังกระโจมนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลจะมารีวิวนะคะ แปลงที่ดินของลูกค้าเนี่ยค่ะ ปลูกกล้วยนะคะ นี่แปลงนี้ปลูกกล้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ ลูกค้ามาทำการปลูกกล้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่ที่วังกระโจมจะสองร้อยตารางวาค่ะ ตรงนี้คือเฟสที่สองนะคะ เฟสที่สองที่เราขายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ เนี่ยปลูกกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาขุดเนี่ยค่ะ มาขุดบ่อนะคะ เนี่ยค่ะ วางเงินดาวน์เราทำสัญญาเรียบร้อยนะคะ นี่ที่วังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเพียงแค่ห้ากิโลนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะเพิ่นมาถ่ายดูลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยก็จะมีการลงต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ นี่คือถนนขั้นนะคะ ระหว่างแปลงที่ดินนะคะ นี่คือลูกค้าก็จะขุดสระ ขุดบ่อเล็กๆนะคะ แล้วก็ปลูกกล้วยนะคะ แปลงนี้ปลูกกล้วยนะคะ วังกระโจมค่ะ วังกระโจมรอเฟสสามเร็วๆนี้นะคะ เฟสที่สามเราจะเปิดประมาณนะคะ ประมาณการว่าตุลาหกสี่นะคะ เฟสที่สามนะคะ ตรงนี้รีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ ใครสนใจลงชื่อกับเบอร์โทรกับเปิ้ลไว้ก่อนได้เลยนะคะ เฟสที่หนึ่งเฟสที่สองลูกค้าเราซื้อและเข้ามาใช้ประโยชน์เห็นไหมคะเนี่ยที่ขึ้นบ้านหลังเล็กๆเนี่ยค่ะ ลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินหมดแล้วนะคะสำหรับวังกระโจมเฟสหนึ่งเฟสสองนะคะ แล้วพบกันอีกค่ะ